ดราม่าจนได้ เชียร์ เจี๊ยบ ชกเดือดส่งโรงพยาบาล ชาวเน็ตจี้งงผลการตัดสิน เผยอาการสาวเชียร์ล่าสุดหลังดุเดือดสมศักดิ์ศรีมวยหญิง 10 Fight 10 ซีซั่น2 สองเพื่อนรักเชียร์ฑิฆัมพรทีมดำ กับเจี๊ยบลลนาทีมขาว แลกหมัดกันเดือดตั้งแต่ยกแรกถึงยกสุดท้าย ก่อนสาวเชียร์มีอาการชีพจรเต้นเร็วหายใจไม่ออก ต้องส่งโรงพยาบาล ไม่สามารถร่วมฟังผลตัดสินการชก อองตวนปินโตหัวหน้าทีมดำต้องขึ้นฟังผลแทน สีหน้าออกอาการตกใจหลังผลการตัดสินเสมอ โดยถือเป็นสังเวียนมวยเพื่อนรักสุดซาบซึ้งมากๆ เพื่อนสวมกอดกัน โดยหมอเจี๊ยบเผย ถ้าไม่มีเชียร์ก็ไม่มีวันนี้ และจากวันนี้ไป เราจะยิ่งเป็นเพื่อนรักกันมากกว่าเดิม พร้อมทั้งโผกอดเพื่อนบอกรัก ขณะให้ออกซิเจนก่อนส่งโรงพยาบาล เชียร์ได้แต่ยกนิ้วโป้งให้เพื่อนรัก ทั้งนี้ไม่วายมีดราม่าหนักจนได้ หลังผลตัดสินเชียร์เสมอเจี๊ยบ ชาวเน็ตชื่นชมชกกันมันกว่าคู่ผู้ชาย การถึงกับบอกซีซั่น2คู่นี้มันสุด จบยก 3 เชียร์ปากม่วงปฐมพยาบาลให้ออกซิเจน สุดท้ายไม่สามารถขึ้นเวทีฟังผลตัดสินได้ ต้องให้หัวหน้าทีมดำขึ้นมาฟังผล กรรมการคนแรกตัดสิน ชนะ แพ้ 29-8 กรรมการคนที่ 2 ตัดสิน ชนะ แพ้ 28-29 และกรรมการคนสุดท้ายให้คะแนน 29 เท่ากัน ก่อนตัดสินใจให้เสมอทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา บ้างก็บอกว่าเก่งทั้งคู่ สาวเชียร์ออกหมัดแม่นต่อยสวย ส่วนหมอเจี๊ยบก็อึดมากๆ แต่ไม่วายดราม่า เชียร์ต่อยออกหมัดเน้นๆตั้ง 3 ยก ยกแรก ยก 3 เชียร์ชนะชัดเจน แต่ทำไมผลมวยเสมอ ถึงก็มีการแห่รวมตัวของคนที่เห็นว่าเชียร์ควรชนะเลยทีเดียว บ้างก็บอกว่า เข้าใจว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ควรตัดสินตามจริงไม่ค้านสายตา สีหน้าของอองตวนเสียอย่างชัดเจน ทุกคนซ้อมมาหนัก ตัดสินแบบนี้ แต่แบบไม่ต้องเจ็บขนาดนี้ก็ได้ ถึงผลการตัดสินจะออกมาเสมอกัน แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นมวยหญิงคู่แรกของรายการ 10 Fight 10 ที่ต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีเดียวเลยล่ะค่ะ